ข้อถัดไปค่ะ ข้อ 8 ค่ะ
Number 8. It is important to ensure the accuracy of the data. A. They certainly like it. B. Our prediction will come true. C. I can assure you of that.
ข้อ 8 นะคะสำหรับประโยคเปิดเรื่องเนี่ยเป็นประโยคบอกเล่าโดยกล่าวว่า it's important it's important ก็คือเป็นเรื่องสำคัญนะคะที่จะ ensure ensure ก็คือทำให้แน่ใจ the accuracy of the data accuracy ก็คือความถูกต้อง data ก็คือตัวข้อมูลนะคะก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องทำให้แน่ใจว่าข้อมูลมันถูกต้องต้องตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลให้แน่นอนนะคะ Choice A they certainly like it certainly ตัวนี้คือแน่นอนพวกเขาจะชอบมันแน่ๆเลย อันนี้ก็คือตัดออกไปได้เลยนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับบริบทเนาะ Our prediction will come true. Our prediction prediction คือแปลว่าการคาดการณ์นะคะ การคาดการณ์เนี่ยน่าจะเป็นจริงนะ การคาดการณ์ของพวกเราจะเป็นจริงนะคะ อันนี้ก็อาจจะดูคล้ายๆ แต่ว่าถ้าเราพิจารณาดีๆแล้วเนี่ยคำตอบในที่นี้มันเป็นคำตอบที่เป็นคนละเรื่องกันเลยเนาะกับสิ่งที่เขาถามนะคะ ส่วนข้อ C I can assure you of that assure ก็คือรับรองนะคะ that ในที่นี้ก็คือ accuracy นั่นแหละค่ะ ก็คือเขาต้องการที่จะบอกว่าฉันเนี่ยสามารถรับรองความถูกต้องของข้อมูลนั้นได้แน่นอนนะคะ I can assure you of that ก็ฉันสามารถรับรอง accuracy ของเรื่องนั้นได้แน่ๆนะคะ ก็อันนี้คำตอบที่ถูกต้องของข้อ 8 นะคะ ก็คือข้อ C ค่ะ